แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบ
จะมาเล่น map Blue Lock ค่ะ
บูลองเช่นเคย
Blue Lock อัปเดตใหม่ วันนี้เป็น EP ที่มา
แต่มันอัปเดตตัวละครวาชิระ
แข่งทีม EP 2นะจ๊ะทุกคนแมทที่สีน้ำเงินใช่ปะ
มามีให้มามีอยู่ทีมสีขาว
เราสองคนนะต้องอยู่คนละทีม
พี่โตอยู่ทีมขาว ไม่หนูโดนพี่โตสกัดให้หนูเปลี่ยนทีมเลย ไม่อะทีมสีขาวเต็ม
ทำไมคนเยอะจังเลยอะ
บอทเล่นเป็นโกโอ้โอ้ยค้างอ่ะ ทำไมไม่ให้พี่เคนไปเป็นโก
ขาวนำแล้วจ้ะ วันนี้จะยืนให้กำลังใจ
และจังหวะนี้ครับโอแบบปิด เฮ้ย
ใครยิง
เฮ้ยไม่
เนี่ย
ทำไมทีมหนูไม่มีคนทำไมทีมหนูมีตั้งสองคนทีมเขามีเป็นสิบกว่าคนแน่
สิบกว่าคนอะไรมี3
ไม่มี
คนเอง
ทีมสีน้ำเงินมีสองคนเอง
มียายไปช่วย โอเคปะ
เค
ช่วยได้เยอะอะ
ไม่เยอะเหมือนอยู่ทีมขาวแล้วดีละ ไม่อยู่ทีมขาวไว้ดีละ
ช่วยเป็นตัวล่อไงช่วยเป็นสกัดสีน้ำเงินน่ะเต็ม
ทีมขาวไปก่อนนะกัน
บอกว่าคนน้อย ฝั่งน้ำเงินน่ะเต็มหมดแล้วน่ะ
แต่เมื่อกี้หนูเห็นขึ้นว่าฝั่งสีขาวเต็มเหมือนกัน เย้
ทีมอะไร
ทีมหนู ที่อเมริกาโน
ที่เราหมดเลยเพราะว่าเล่นไป
อิซากิ สักการะเฮ้ย
นี่แบบนี้ยังไม่ได้จับบอลเลยจ้ะ
กดผิด หนูจับไปแล้ว
เพราะว่า ใครหอกมาใคร
หอกก็คือท่าตัวละครนาหิ
พี่ออโต้เก่งอะ
ค่ะ เพื่อโตได้อันตี จางหาย เพื่อนเยอะแต่
ไม่โดนไม่บอลเหรอ
ว่าใช่ไม่ใช่
ไปบอลแบบนี้ ไป
เอ้าโตได้บอล แต่ถ้าเราโดน จะโตใช้ไคเซอร์
อย่าทำลายทีมกันลูก
อุ้ย อยู่ดีหนูก๊อปได้ท่าอะไรเนี่ย
มีจะเข้าสีขาวแต่สีขาวเต็ม
อุ้ยหนูก๊อปท่านิวอิสกิแล้วนะเมื่อกี้
เดี๋ยวมามีจะลองไปเข้าสีขาวใหม่
นากิ อยากก๊อปนากิมาก เย่ทีมหนู พี่เกมสุดเท่ เอ้าทำไมตอน
ผมทรงเดียวกับแบทเลย
ไม่ใช่คนละทรงเอ้า
เอาละ
ทีมน้ำเงิน
โอ้สีขาวเต็มอ่ะ
ทีมน้ำเงินน่ะเนี้ย เฮ้ยทีมน้ำเงินใช้อันติท่าเท่มาก อย่าบอกนะว่านิวอิสกิอ่ะเอ้ยไม่ใช่อิสกิ บาชิระเฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาทีมผมทำไมครับผมเล่นไม่ค่อยเป็น แล้ว ไม่เป็นอะไรล่ะยิงไปต้องเยอะ ไม่เป็นอะไรอะยิงไปต้องเยอะแล้ว คุณคิดถึงไม่ใช่ล็อกนะคะ
เขาบอกว่าไม่เป็นไร มีคนบอกว่าหนูยืนนิ่งอะแต่หนูดู cutscene หนูแค่ดู cutscene
ไม่ใช่บอกว่ามัน ค้างน้องแบทค้างค่ะ
หนูคัดลอกเลย
แบทสีน้ำเงิน
อ้าวหนูเผลอไปอยู่สีแดงอะ
ออกเข้าใหม่ดิเกียวโต้
หนูยังไม่ได้เลือกสีเลยนะคือทำไมมันอ้อหนูเลือกไปทำไมหนูต้องอยู่สีแดงด้วยเฮ้ยแล้วไม่มีคนอยู่ทีมสีแดง
มี
ใคร
ก็ย้ายมาสิ ทะลุโอ้โหดูโต้ ที่ภาษาอังกฤษแล้วนะ
ใคร
I user style new by พี่ภูบอกว่าช่วยแบทดีกว่าเกม
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าหนูก๊อปท่าเนี่ยบะนิวเอ้ยหนูก๊อปท่านิวบาชิระ
ไหนลองดูดิ
แต่หนูยังไม่ได้ใช้ skill ดิหนูยังไม่ได้เตะบอล แล้วหนูมาเล่นกองกลาง หรือว่ากองหลัง เฮ้ยขอ ulti
อ่ะแบทเราอยู่ทีมเดียวกันเหรอเนี่ย
นี่
เฮ้ย แบททำอะไรอ่ะแบทกดอะไรอ่ะเพ่อ่ะ
กด skill
อันนั้นคือ skill อะไร
นิวบาชิระ หนูใช้ดีโอหนูก็เลยก๊อปปี้ท่านิวบาชิระไง
เนี่ยพี่ออโต้บอกเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นอะดู
อ้าว เฮ้ยตัวละครนิวบาชิระซะด้วย แล้วทีมเขาซะด้วย
เพราะมันมีผีด้านหลัง
คัดลอกเลย
โต้อยู่ แบทย้ายทีมมาฝั่งนี้เหรอ
ใช่เรารู้ได้ไง
พี่ออโต้บอกทำไมรู้สึกทีมไม่ดีอะ ก็ไม่ดีสิคะมีแม่ลูกอยู่ในทีมฮ่า
ติดแต่หนูก็เล่นเก่งอยู่นะ
ไม่มีเข้ามาวิ่งเล่นนะเนี่ย ยังไม่ได้บอลเลย
เฮ้ยมามีได้บอล
เอ้า ยิงยิง
นั่นกลัวเรา
<laughs>
เอาได้บอลได้บอล
ใครอะขอบอลหน่อย
อ้าว
<laughs> ยิงผิดโก
โดนแย่งแล้ว อ้าว
ยิงผิดโก
หนูกดสไลด์แย่งบอลแล้วทำไมเขาใช้ท่าอ้าวค้าง เขาไม่ค้างแล้ว
โก
ไม่ดูท่าตีอะเขาดูอันตีกันหมดครับมามีคนเดียวไม่ดู
หามากเลยอุตส่าห์ได้บอล
เอาไปลงขัดไหมมาเนี่ย เฮ้ย
แล้วอยู่ๆได้บอลเฉย
อ้าว
มีคนเตะบอลมาให้มีแน่เลยเมื่อกี้
อุ๊ย
อะไร
ลืมเปลี่ยนโหมดป้องกันจะได้สไลด์
อุ้ย เขาใช้ skill อะไรไม่รู้พอมีไปชนแล้วมีสตาร์ฟตัวเลยเมื่อกี้ ตัวมีขยับไม่ได้
ก็เคยเป็นแล้ว skill นั้น ก็เคยเป็นโดโดละทำไมอยู่ดีๆหนูย้ายทีมแล้วทำไมมันทีมหนูทำไมทีมเขานำ ทำไมทีมเขานำอ่ะเพราะหนูวะมา ทีมเขานำอ่ะโอเคได้บอลออกปิดโก
ไปไปแล้ว นี่
เนี่ย
เล่น skill เล่น skill นี่โคตรเท่เลย
เอาบอล
ยิงอ้าวบอลไปไหนอะ
หาย บอลที่อีกฝั่งนึง นึกว่าตัวเองได้บอล
โอ้ยยิงแล้วแน่เลยนะเออ
ยังโอ้เพียโตแย่งมาได้
มันเล่น เฮ้ยมีได้บอลอย่ามาแย่งมีนะเฮ้ย
มาหนูเดี๋ยวหนูป้องกันให้
อ้าวใครแย่งวะ
มา เฮ้ยพวกคุณอย่า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เพราะมันต้องอัดคลิปและอัดคลิปอยู่ด้วย เอ้า
แบทได้บอลยัง
ยังกดสไลด์แล้วเขากด dribble
คนนี้ใครอ่ะ
ก็เมื่อกี้มามีตอนเขาแย่งบอลมามีไม่กด dribble เองอะ
ลืมดิแค่ได้บอลมาก็ ตื่นเต้นแล้วใครได้บอล
เอาเพียโตได้ ulti
รู้ได้ไงว่าใครได้อันติ
เขามีบอกอยู่
บอลอยู่ไหนเนี่ย
บอกพี่เกมอยู่ทีมนั้นนะ เอา
ไหนบอลอยู่ไหนเนี่ยงงมาก
เพื่อนตี เอาไม่ทัน
ขอ
เฮ้ย คัดลอก
จะได้บอลเนาะ
ไม่อะ อุ๊ย พี่เกมก็เล่นเก่งเกินเอาพี่แล้วเอ้ยพี่ออโต้เปิด ulti
โต เตรียมโต ให้ได้นะให้ได้นะ ยิงเลยเหรอ
ยังต้องมีท่านั้นแค่ท่าเปิดเฉยๆ
อ๋อ แบทสอนลูกเหรอ
ใช่รู้ได้ไงอ่ะ
มันก็มีอยู่เอ้ย
อุ๊ย
เชียร์พี่ออโต้ร้องเพลงเชียร์ดิ
ไม่ต้องเชียร์
ต้องเชียร์ดิโอ้โหทำไมท่าเท่จังเข้าปะ
อุ๊ย เมื่อกี้ฟ้าผ่ามามี
เข้าปะ
ไม่เข้า
ไม่เป็นไรเอามา
ฟ้าผ่าแล้วเรามาอ่านคลิปอะ
อันนี้เข้าแล้วเนี่ย โต
ฟ้าผ่าแล้วเรามาอัดคลิปอะ
ไม่เป็นไรเล่นไป
อุ๊ยเมื่อกี้สไลด์แล้วโดนสตาร์ฟเดินไม่ได้ และ ดู โก
โดนบอลนะ
ได้บอลเอ้าไม่ใช่ไม่ได้
ได้บอลได้บอลเอ้าโอ้โหได้แป๊บเดียวเอง
เอ้า ทำไมไม่กด dribble อ่ะ
ลืมเพิ่งได้มาเองได้มาปุ๊บ พี่หัวเหลืองอะพี่หัวเหลืองอะ
เพราะเขาไม่งั้นเขาย้ายทีม
พี่หัวเหลืองคือใครอะแบท
ไม่รู้อ่ะ เห็นเขาเรียกว่าน้องพูดว่าน้องแบตตอนเล่นเสร็จอ่ะน่าจะพี่เวีย
ไม่รู้ครับ
ยังเหมือนพี่
ไม่ใช่พี่เวียต้องยิง
อ้าว
โดนอีกแล้ว มีย้ายดีกว่ามีย้ายไป
เฮ้ยอย่าห้ามย้ายกดคือห้ามย้าย ช่วยกันสิ เห็นมามีได้บอลตลอดเลย
ช่วยอะไร มีอยู่ทีมเดียวกับแบทเนี่ยเหมือนเป็นตัวถ่วงไงให้พี่โอโต้
เนี่ย
ใครยิง
พี่ออโต้
พี่โอโต้เก่งอ่ะ
ก็จะเขาใช้ไอ้ก็พี่ออโต้เขาใช้ไคเซอร์มันเล่นง่าย มันมีการเตะบอลเลี้ยวด้วย เฮ้ย
พี่หัวเหลืองอีกแล้ว โอ้กระเด็นกระดอน ทำไมหมามีไม่พูดไทยล่ะคะ พูดสิพูดไทยค่ะ
หรือว่ามันมีอยู่ในแม่พิมพ์อังกฤษหรือเปล่า
พี่อีกคนนึง ใช่ FC น้องแบทไหมคะพี่ที่พิมพ์ภาษาอังกฤษ ที่ชนแล้วเขาปล่อยพลังงานอะไรมา อ๋อพี่อะไรเนี่ยพี่เกม เกมนะ
เฮ้ยหนูใช้ลีโอแล้วเมื่อกี้ หนูใช้ลีโออะ แล้วลีโอกับนากิมันเป็นเพื่อนกันอะเฮ้ย โยพี่ออโต้อยู่ข้างหลัง โอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้โห ตอนแรกหนูก็เลือกทีม สีแดงแล้วอ่ะ นี
จะโทษมีว่ามีให้ย้ายฝั่งว่างั้น
่
นำไปโอ้โห นายเขาเก่งจัง <laughs> ย้ายทีมอ่ะแบท
ไม่ได้ย้ายทีมเบิร์มแต่ทีมแดงมันเต็ม
นั่นไงไม่ใช่มีแค่3คนพี่เกม
ส่วนทีมเรามีเป็นล้านคน
พี่โหดเรือ
ยังแพ้
ไม่เรามีกี่คนเราก็มี3ละมั้ง
เรามีล้าน หนึ่งแน่ใครพิมพ์อังกฤษ
Shut up ใคร Shut up
ชาอัพแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่อนให้หน่อยดิ ปิดคลิปแล้วป่ะ
ปิดคลิปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดใจคอมเมนต์ซอยจู